สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ล่าสุด มีเพจดังเพจหนึ่ง ออกมาโพสต์ข้อความ โดยมีข้อความอย่างน่าสนใจ ดังนี้ค่ะ สวัสดี พวกคุณทั้งหลาย วันนี้ ผมมา อย่างมีสาระ ใครคิดและก็อ่านเป็นแสดงว่าฉลาดมาก แฮชแท็ก คิดว่า เอฟ ซี แม่ ที่ยอมเชื่อ ยอมเชียร์ถวายหัว ไม่คิดวิเคราะห์ หรือจับพิรุธแม่ แสดงว่า เขาศีลเสมอกับแม่ กับพี่ป้าน้าอาทางฝั่งอีสา คือถ้าลูกเสียชีวิต ก็จะไม่ขึ้นไปรับศพลูก แล้วไม่พาลูกไปผ่าชันสูตร ไม่อยากเจอหลักฐาน ไม่อยากล้างหน้าศพลูก แบบนี้ก็มีเหรอวะ ฮึฮึ มันไม่ใช่แล้ว โดยพื้นฐานมนุษย์ทั่วไป ถ้าจิตใจมันรักลูกจริงห่วงลูกจริง แฮชแท็ก ฝ่ากองเพลิง ฝ่าสายน้ำ ก็ต้องไปสิ จริงหรือไม่ แต่นี่ ก็ตามภาพไลฟ์สดเลยมึง ใส่ชุดขาวรอ รอหาพ่อมึงเหรอ เพราะรู้แต่แรกว่า ลูกเสียชีวิตแล้ว และแม่ไม่ขึ้นเขา เพราะเขามันสูง วาซาน แฮชแท็ก ใครล่ะที่เพิ่งขึ้นเขาลงเขาไปแล้วหนึ่งรอบหมาดๆ นั้นมันหมาหรือสัตว์วะ แล้วจะขึ้นไปอีกรอบ ในระยะเวลาใกล้เคียง คงไม่ไปแล้วล่ะ แฮชแท็ก เพราะมึงรู้ว่าลูกเสียชีวิตแล้วนี่ หรือไม่จริงอีสา แล้วคงไม่มีเฮือก ที่อยากจะเจอลูกหรอก มันมีแต่จะรอคำตอบ ที่รู้คำตอบอยู่แล้ว อยู่ข้างล่างแล้วแสดงบท ผู้สูญเสียให้แนบเนียนที่สุด อีดอกธง วันที่น้องหาย และยังไม่รู้ว่าจะเป็นจะตาย ทุกๆคนในหมู่บ้าน พากันช่วยตามหาน้องบนภูเขา ส่วนไอ้แต่ นั่งหน้าระริกระรีไร้สดอยู่บ้าน ส่วนอีสา นั่งยิ้มสดชื่นแจ่มใสอยู่บ้าน ยิ้มเหมือนคนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยฮ่าฮ่า ตอนนี้ไอ้แต่ออกมาเรียกร้องความสนใจ เสมือนแม่งรักหลานมากมายแก้วตาดวงใจ ซะอย่างนั้น ทั้งๆที่สมัย หลานคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ ก็ไม่ได้คลุกคลีอะไรมากมาย หรือว่าไม่จริง ทักเพจกูมาได้นะ แฮชแท็ก กูแหกขารออยู่ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ก็ได้มีชาวโซเชียล ให้ความสนใจและก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น อีปากดำมันยิ้มหน้าบาน ได้รับเงินบริจาค น่าสมเพชเนาะ ลูกตายยิ้มร่าเริง พูดออกมาได้ไง แม่เป็นผู้สูญเสีย ฮ่าฮ่า คนถัดไปบอกว่า ปวดขี้ขึ้นมาทันทีที่ได้เจอหน้าเธอ อีดอก ลูกตายเสือกนั่ง ยิงแค้ว ยิงฟัน คือผีบ้า คนถัดไปบอกว่า พวกมึงมีความสุขมากลูกหายฮ่าฮ่า เราก็แปลกใจว่า ทำไมมีคนไปเชื่อปาก และพฤติกรรมของพวกมัน ทั้งๆที่คนส่วนใหญ่ มองออกว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ลวงโลก คนถัดมาบอกว่า ตำรวจยังเชื่อเลยค่ะ แปลกจัง เงียบกริบเลยคดี ยิ้มหน้าบานอีหาลากไส้ อีปอบ ไม่อยากจะสรรหาคำใดมาด่า มันจะสะใจกว่านี้ และก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่ง ออกมาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความว่า จะไปบ้านไหนก็ดีหมดละ ก่อนอื่นขอกราบความมีน้ำใจของคนไทย หลายๆคนที่ใจเป็นบุญ แต่ไม่ชอบบักตอ กูถามหน่อยว่า มึงนี่โคตรพูดจาไม่มีหางเสียงเอาซะเลย อัดคลิปไปพูดไป นี่มึงใช้คำพูด หวนหวนแบบนี้เหรอวะ ฟังเสียงมึงแล้ว เหมือนมึงดีใจที่คนไปบ้านเยอะ เหมือนเป็นบ้านดาราใหญ่อะ กูฟังหลายคลิปแล้ว กูอยากได้ยินคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคน กินข้าวกินปลากันหรือยังครับ กินน้ำกันก่อนนะครับ คือขอบคุณคนที่เขาเข้าไปให้กำลังใจ พูดเรื่องความคืบหน้าคดีน้องบ้าง หรือมึงอาจจะพูดแหละ แต่ตอนอัดคลิปลงอ่ะ มึงน่าจะพูดให้น่าเอ็นดู ดีๆกว่านี้อ่ะ ถามจริง มึงจบสูงจริงหรือ มึงนี่พยายามนะกูเห็น พยายามจะพูดให้เหมือนนักพูด ให้แรงบันดาลใจ แต่กูว่ามึงเพ้อซะส่วนใหญ่ มึงไปเรียนมาใหม่นะ ฟังแล้วหุนหวย มันเป็นขัดขัดหูอ่ะ อย่าด่ากูนะ กูแค่เดินตามเกมมึงค่ะ ท่านกระรอก ดังปังปัง เงินยิ่งทำให้คนด่า เงินยิ่งไหลมาเทมาว่างั้น มึงฉลาดแหละกูรู้ ฮ่าฮ่า ขอโทษ โลกที่ฉันยืน มันขมขื่น ฉันเลยฝืนคิดบวกไม่ได้ ดูข่าวพ่อแม่ฆ่าลูกเยอะ ฉันเลยเลอะเทอะเรื่องนี้ไม่ได้ไงจ๊ะ ตราบใดที่จับคนชั่วไม่ได้ ทุกคนคือผู้ต้องสงสัยค่ะ ส่วนใครจะด่าใคร ขึ้นอยู่กับดุลพินิจ กับสมองอันน้อยนิด ของตัวเองจ้า โนดราม่านะจ๊ะ ฉันไม่อยู่ทีมใคร ทีมตามใจกูนี่ ถามผู้สูญเสียให้กูหน่อย อยากให้พวก กูเลิกด่าจริงไหม เรตติ้งมึงตกหวบเลยนะเว้ย เอาไงดีล่ะ บักสีใหญ่ เชื่อว่า พวกกูพร้อมใจการด่า หยุดขุด หยุดแขวะมึงได้แน่นอนแหละ เพราะพวกมึงไม่ใช่ขี้กระตือก ในตัวของกู กูไม่ให้ค่าอะไรกับคนพวกนั้น ฝากไว้ให้คิด ดุลพินิจของกู เพราะพวกสูอยากดัง ถ้าเงียบๆนิ่งๆ เหมือนไอ้อึ่งยาง เห็นไหมล่ะ หลายวันแล้วนี่ ไม่มีใครพูดถึง ไอ้อึ่งของกูเลย จังไดซัน กูบ่ได้เกิดมาท่ามกลางทุ่งลาเวนเดอร์ กูเกิดมาตอนดอกบานขี้กำลังสะพรั่ง กูเลยยับยั้งการแสดงก้ามดากบ่ได้ เอาติล่ะ เฟซกูไม่ใช่อวตาร กูคนจริง ถ้าคดีนี้ไม่ใช่เด็กตาย กูอาจไม่เสือกขนาดนี้หรอก เพราะเวลากูก็แทบไม่มีว่าง แต่อีดอกธง กูอดสงสารไม่ได้เลยว่ะ ถ้ากูเป็นน้อง กูคงนั่งร้องไห้ตลอดเวลาอ่ะ อย่าถามนะว่าทำไม แฮชแท็ก กูน้อยใจไงสัตว์ ไหนล่ะคนรักกู ไหนล่ะคนที่จะพูดถึงกู แบบจริงจัง อ้อมกอดสุดท้ายคือตอนไหน มีใครอยากฝันถึงกูไหม กลัวกูทำไม บ้านชั้นบนไม่มีใครขึ้นไปนอน หดหู่วะอีดอก มึงอย่าหาโพสต์แบบนี้นะ อย่าโพสต์อีกเลย ถ้ามึงอยู่ทีมเขา มึงก็อยู่เงียบๆไปเหอะ ปล่อยให้พวกกูเป็นวอยอยู่แบบนี้ล่ะ เพราะรับไม่ได้ ในพฤติกรรมหลายๆอย่าง พิจารณาดู เอาใครมั่ง ในเมื่อเขาอยากดัง กูก็ช่วยดันแล้วนี่ไง ภายหลังที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ก็ได้มีชาวโซเชียล ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น หกเดือนแล้วไงพี่ ไม่มีอะไรคืบหน้า หลูโตนเจ้าของนี้ล่ะวะ คนถัดไปบอกว่า เอื้อยอ่านจบเด้ เข้าใจความรู้สึกเสย ที่ยังตามข่าวมาตลอดหกเดือน เพราะอะไร พวกเราแค่สงสารน้อง และเกลียดที่พวกคุณทั้งหลาย ไม่ออกมาพูดความจริง เรียกคืนความยุติธรรมให้เด็ก ลิโตนเดชมพู่เอ่ยลูก จริงพี่ หนูปากหมาก็จริง แต่สิ่งที่อยากเห็นความยุติธรรมจริงๆให้น้อง อยากเห็นความบริสุทธิ์ใจของผู้สูญเสียที่ชัดเจน ในสิ่งที่เราสงสัย แต่ทำไมเราไม่ได้เหี้ยอะไรเลยพี่ สงสารน้องจับใจ สงสารหลาย ก็ผิดอีกเรา ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ความยุติธรรมกลับคืนมาได้ เราได้แต่รอฟังข่าวนะคะ